สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋
วันนี้วันศุกร์เพราะฉะนั้นใครอยากจะ
ว
โทษนะคะอะไรอะคะ
จะไปด้าไปไหน
ระวังสิ้นสุดทางเลือก
ย่าจะย้ายไปอยู่บ้านบางแคแล้วเหรอ
ว่า
ระวังสิ้นสุด
อายุขาย
เราก็คือเตรียมของเข้าของมา
ใช่เนี่ยพอมากเลยจะพาหนูไปไหนล่ะ
โอ้แต่ละเตรียมกันวุ่นวายไปหมดเลย
แต่ว่าก่อนที่จะพาบูมไปเนี่ยโอ้โห
ไปใหญ่นะ
ค่ะ
ชอบมากภาคเหนืออะไปพิพิธภัณฑ์เพราะว่าจะพาย่าเนี่ยไปเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์
อะไร
ซ้อมเอาไว้นะคะจะไปที่เชียงรายค่ะที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงแสนนั่นเองนะคะที่นี่เนี่ยนะคะคุณจะได้ไปย้อนดูอดีตความรุ่งเรืองค่ะของเมืองเชียงแสนนะคะซึ่งใครที่ไปเนี่ยก็จะแบบว่าตกหลุมรักเลยคุณเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาจัดสร้างขึ้นตั้งแต่ปี
ค่ะ
2500 ค่ะรวบรวมโบราณวัตถุนะคะมีข้าวของเครื่องใช้นะที่ทำการสำรวจตั้งแต่สมัยเมืองโบราณเชียงแสนค่ะแล้วก็คุณนั้นเนี่ยจะได้ไปดูความสำคัญนะคะประวัติศาสตร์ของอาณาจักรล้านนาที่เคยรุ่งเรืองในยุคอดีตด้วยภายในพิพิธภัณฑ์เชียงแสนเนี่ยนะคะแบ่งเป็นส่วนต่างๆมีอาคารจัดแสดงชั้นล่างนะก็จะนำเสนอประวัติศาสตร์นะคะการตั้งถิ่นฐานของเมืองเชียงแสนอย่างเช่นเรื่องที่จารึกที่พบในเมืองเชียงแสนนะคะพัฒนาการของเครื่องพวกเครื่องถ้วยล้านนาสมัยก่อนมันเป็นยังไงที่มันสวยงามอ่ะเขาก็จะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบการลงสีหรือการอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะแล้วก็รวมไปถึงค่ะจะมีอาคารจัดแสดงหลักชั้นลอยนะคะก็จะมีของโบราณต่างๆแบบนี้แหละก็อย่างเช่นพระพุทธรูปนะคะแผ่นอิฐจารึกเครื่องสำริดอะไรต่างๆก็คือแบบพวกเครื่องประดับเครื่องเห็นไหมสวยไหมและอันนี้เป็นอาคารส่วนขยายค่ะเขาจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าชาติพันธุ์วิทยานะคะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มชนแถบลุ่มน้ำโขงอย่างเช่นเขาก็จะมีพวกแบบเครื่องดนตรีสมัยก่อนอ่ะจะมีพวกดาบเครื่องมืออาวุธอะไรต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องเขินของพม่าแบบต่างๆด้วยใครที่อยากจะไปนะคะก็ไปกันได้ค่ะเปิดทำการวันพุธนะคะถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่
ชอบนะที่
9 โมงถึง 4 โมงเย็นนั่นเองกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
หิวแล้วว่าเที่ยวแล้วก็หิว
สวยมาก เที่ยวแล้วก็ต่อสิจ้าจะพาไปร้านท่าน้ำภูแลนะคะตั้งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำกกค่ะในตัวเมืองเชียงรายนะคะบรรยากาศโดยรวมเนี่ยนะคะของร้านเนี่ยกว้างมากร่มรื่นนะคะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะเจ้าของร้านค่ะคุณอนุรัตน์อินทร์นะคะซึ่งควบตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายด้วยคนปัจจุบันนะคะคอยรังสรรค์เมนูอาหารให้นักชิมเนี่ยได้ลิ้มลองกันนะคะแล้วก็มีเมนูเนี่ยอันเนี้ยปลาค้าวทอดน้ำปลา
ค่ะ
ร้านอร่อยมาก
เขา
ไม่ใช่ปลาเท้าปลาขาวปลาขาวนะไม่ใช่ปลาเธอปลาขาว
ปลา เอาปลาขาว โอ้ยปลาขาวโอ้ยปาก
คลุกด้วยมะม่วงแล้วก็แครอทนะคะที่ซอยเป็นเส้นนะคะพร้อมกับหอมแดงพริกขี้หนูซอยอุ้ยตายแล้วน่าทานต่อมาค่ะ
โอ้ย
เนื้อร่องซี่โครงย่างจิ้มแจ่วเนื้อโคขุนชั้นดีนะคะรสชาติเนี่ยนุ่มลิ้นเคียงคู่มากับซอสแจ่วที่นัวเข้ากันมากแล้วก็ยังมีเนื้อตุ๋นน่องลายผัดกระเพรา
อืม
มาร้านนี้ต้องสั่งเมนูนี้ค่ะเพราะว่าเขาจะตุ๋นด้วยวิธีการพิเศษอ่ะคือเป็นเคล็ดลับของที่นี่นะคะผัดกับเครื่องกะเพราที่เผ็ดร้อนฉ่า
อืม
และปิดท้ายกันด้วยแกงโฮะค่ะ ที่โอ้โหลำแต่แต่เพราะว่าใช้สูตรของคนเมืองแท้ๆเลยมาปรุงรสชาติชามนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีมุมจำหน่ายพวกใครที่ชอบต้นไม้หญ้าต้องไป แคคตัส
ชอบ
เขามีขายด้วยนะคะ
อ๋อ
ที่ลูกชายคุณอนุรัตน์เนี่ยเขาทำโรงเรือน
ค่ะนี่ไง
น่ารักโรงเรือน
ใช่เขาทำโรงเรือนเองปลูกเองนะคะ
ไอ
แล้วเปิดบริการให้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มเลย